สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าวันนี้เราเก็บอะไรบ้างนะคะ เก็บอะไรขายบ้าง ซึ่งเราจะเตรียมเตรียมขายในวันพรุ่งนี้นะคะ อันแรกเลยเป็นผักคะน้านะคะ เพื่อนๆอันนี้ผักคะน้า เป็นยอดแบบนี้ด้วยนะคะ ผักคะน้ายอดด้วย แล้วก็มีต้นใหญ่ๆด้วยนะมาดูผักคะน้าของเรานะคะ เราจะเตรียมจะขายในวันพรุ่งนี้ อ่านะคะ อันนี้เป็นผักคะน้า อันแรกเก็บผักคะน้านะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆลองมาดูว่าที่เรา ที่เราเก็บออกมาแล้วนะมีอะไรบ้าง เช้านี้เราเก็บผักอะไรบ้าง นี่เป็นผักคะน้า ผักคะน้าก็ อ่า ถ้าต้นเล็กๆก็ ประมาณสี่ต้นสิบบาทนะคะ สี่ต้นสิบบาท แต่ผักคะน้าเนี่ยเราก็คือจะได้เรื่อยๆ มันจะมีหิ่งของมันออกมาให้เราอยู่ นะคะ ผักคะน้า นี่เป็นผักคะน้านะคะ อันที่สองนี่เป็นผักฮ่องเต้นะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ผักฮ่องเต้รุ่นนี้ ว่าไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ลองดูนะคะ ใบมันพรุนเลย ใบพรุนเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เพื่อนๆ นี่ เป็นผักฮ่องเต้นะคะ ผักฮ่องเต้ก็สวยนะคะ แต่แต่ว่ายังไม่ถูกใจนะ มัน มันก็ยังมี มีรูแมลงนะคะ แต่ว่าก็ถือว่า ปลอดสารพิษนะคะ เพื่อนๆนะคะอันนี้ผักฮ่องเต้นะคะ ผักฮ่องเต้ อันนี้เป็นผักกาดขาวปลีนะคะ เพื่อนๆนะคะ เราทยอยตัดออกไปเรื่อยๆนะคะ ผักกาดขาวปลีเราก็จะใบมันก็จะมีรูหน่อย เพราะเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ไม่ใช้สารเคมี นะ ก็เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ เช้านี้ก็จะมีผักคะน้าและผักฮ่องเต้แล้วก็ ผักกาดขาวนะคะผักกาดขาวปลี นะเดี๋ยวเราก็จะจัดนะจัดใส่ถุงขายนะคะ จัดใส่ถุงขายก็ ประมาณนี้ประมาณเนี้ย สิบบาทเนี่ยประมาณเนี้ย แต่เราต้องชั่งก่อนนะคะเพื่อนๆล้างแล้วก็ชั่ง นะคะอันนี้เป็นผักกาดขาวปลี ทยอยตัดออกมานะคะเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำกำเราจะทำ จะล้างผักแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ค่ะต่อมานะคะอันนี้ไม่คาดคิดนะคะ ไม่คาดคิดเนาะ มันก็ออกมา เอามาเอาเมล็ดไปหยอดนะคะแล้วมันก็ได้นะคะ อ่าช่วงนี้เราก็จะได้ราคาหน่อยนะคะบางปีช่วงนี้กิโลละสามสิบบาท มะเขือพวงนะคะเพื่อนๆนะวันนี้เราก็เก็บมะเขือพวงด้วย ได้มะเขือพวงตรงนี้หน่อย เอาเสริมกันนะคะอย่างละเล็กละน้อยนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่างละเล็กละน้อยสวยมากเลยนะคะมะเขือพวง กิโลละสามสิบบางปีกิโลห้าสิบหกสิบนะช่วงแล้งๆเนี่ยจะแพงนะคะ อ่าต่อไปอีกอย่างหนึ่งถั่วพลูนะคะเพื่อนๆนะวันนี้เราก็เก็บถั่วพลูนะคะ เก็บแล้วถั่วพลูแล้วก็ทำเป็นกำ ถั่วพลูก็อ่อนๆทั้งนั้นเลยน่าน่ากินนะคะ จิ้มน้ำพริกอะไรก็ได้ นี่เป็นถั่วพลูนะคะ น่าชื่นใจนะคะอะไรก็ขายได้นะคะถ้าเราทำจริงๆจังๆนะคะ นะ มะเขือพวง ถั่วพลูนะคะ ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราปลูกเสริมนะคะปลูกเสริมในแปลงนะคะ ก็คือใบบัวบกนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นใบบัวบกที่เราเก็บขายนะคะ ใบบัวบกนี่ก็จะขายถุงละยี่สิบนะคะเอาไปจิ้มน้ำพริกก็ได้เอาไปเป็นน้ำปั่นก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ใบบัวบกนะคะเดี๋ยวเราก็จะจัดใส่ถุง นะเรามีอะไรก็ปลูกไปนะคะก็ได้ขายทุกอย่างนะคะเพื่อนๆนะนี่เป็นใบบัวบกเตรียมเก็บใส่ถุงไว้แล้ว เดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงจัดผักให้สวยเลยนะคะ เป็นใบบัวบก ค่ะก็มีหลายๆอย่างนะคะมีหลายๆอย่างในในพื้นที่เดียวกันนะบางอย่างก็ ไม่คาดคิดแต่ก็ขายได้นะคะ อย่างกับมะเขือพวงนี่จะขายได้ตลอดนะเพื่อนๆขายได้ตลอดนะคะตลาดก็ต้องการนะคะแต่ว่ามันมีไม่เยอะนะเพื่อนๆนะ มีต้นสองต้นแล้วก็ทยอยเก็บ มะเขือพวง ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ขายได้ตลอดนะคะขายได้ตลอด